ครับสวัสดีครับพี่ม่อนครับ
เมื่อเช้าบอก Active ทางด้าน C เหรอฮะ
ใช่ครับ
ตอนนี้ยัง C อยู่ไหมฮะ
บ่ายนี้ก็ยัง confirm ว่าเป็น C อยู่นะครับ
ไอ้หยะ มีอะไรตัวไหนยังไงที่มองว่าเป็นแนว
โอเคฮะก็จริงๆแล้วเนี่ยตัวS50 นะฮะ 28C1503A นะครับ
ค่ะ
เมื่อเช้าช่วงเช้าเนี่ยที่คุยกับทางพี่ม่อนไว้อยู่ก็คือ
เท่าเดิมนะ ค่ะ
ประมาณ 29.30นะฮะอยู่วันนี้ 29.30ตอนนี้ปิดตลาดอยู่ที่31นะฮะ
ตอนนี้เท่าไหร่ฮะ อ๋อมันบวกมา2ตังค์นะ
มันแต่ระหว่างทางเนี่ยตอนช่วงบ่ายเนี่ยเราเห็นแรงขายกลับมาตรงที่แถว33กับแถวแถว32 33 34แถวที่3ราคาตรงนี้นะฮะที่มีลูกค้าขายออกมานะครับค่อนข้างตรง้นั้นก็
ค่ะ โอ
ถือว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยก็ จับจังหวะในการทำกำไรตอนช่วงดัชนีปรับตัวลดลงนะฮะก็มีการทยอยเข้ามาซื้อนะฮะตั้งแต่ตอนช่วงเช้าแล้วก็พอช่วงบ่ายเนี่ย ดัชนีมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะฮะที่อย่างที่ผมบอกก็คือที่ประมาณ เลเวล32 33 34เนี่ยก็มีการทยอยขายคืนทำกำไรขึ้นมานะฮะก็
ถ้าเป็นลักษณะ Active นี้พี่มองทางตลาดแบบพรุ่งนี้ยังไงอ่ะน่าจะเป็นทางขึ้นทาง C ไหม น่าจะได้
วันนี้คง จริงจริงๆแล้วก็ พูดก็ค่อนข้างลำบากกันนะครับเพราะว่าจริงๆเนี่ยลูกค้าเนี่ยก็ไม่ได้ถือ
ค่ะค่ะค่ะ
position ที่ถือข้ามไว้ก็ไม่ได้เรียกว่าเป็น position ที่ใหญ่มากนะฮะก็จะเป็น
อ๋อค่ะ
position ที่เล่น
เทรด
ทำกำไรระหว่างวันเท่าที่เห็นในวันนี้นะฮะเป็นการ
อ๋อค่ะไม่ได้ถือต่อ
ใช่ใช่ฮะก็เป็นการ
ก็แปลว่าไม่ชัวร์ตลาด
ก็เรียกว่านักลงทุนถ้าดูจากภาพนี้ก็อาจจะไม่ได้ชัวร์เท่าไหร่นะฮะก็คงเป็นเรียกว่า
อ๋อ
ทำกำไร ระยะสั้นนะฮะระหว่างวันในการเข้ามาทำ
เพ่นกันทั้งวันนะ <laughs> อ๋อแต่ตัว
ใช่ครับ ฮะ
True ก็กดหนักเหมือนกันนะฮะตัว True
ฮะตัว True เนี่ยก็ตอนช่วงเช้าเนี่ยนะฮะก็มีแรงซื้อขายกันอยู่ในช่วงเช้านะฮะแต่ต้องบอกว่าตอนช่วงบ่ายเนี่ยอาจจะไม่ค่อย
อือฮึ ไม่ขยับ
หวือหวาเท่าไหร่นะฮะถ้าเปรียบเทียบกับ ตัว DW ที่อ้างอิงบน TPIPL นะครับ
ตัว TPIPL เป็นไงบ้าง TPIPL
TPIPL เนี่ย 28 TPIP นะฮะ 28C1509A นะฮะอันนี้ก็เทรดไปประมาณสักเกือบ 83 ล้านหน่วยนะครับ
28
ตัวนี้ก็ค่อนข้างเหมือนกันรถ
09A นะ
ใช่ครับ 09A ฮะ ตัวนี้ก็เหมือนกับรถไฟเหาะตีลังกาฮะ
โอ้มันเป็นหล่อมเป็นหล่อมแล้วมีคนเพ่นระหว่างทางกันเยอะไหมเนี่ย
มีคอนเทนต์ระหว่างทางกัน
รถไฟเหาะตีลังกา
ระหว่างทางกันเต็มไปหมดเลยนะฮะ เรียกว่า ตัวนี้เห็นตั้งแต่ตอนภายในเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเห็นประมาณสัก27 ตังค์แล้วก็วิ่งกันไปจนถึง70 กว่าตังค์อะไรเงี้ยนะฮะเรียกว่าเป็นรถไฟเหาะตีลังกามากตัวนี้ฮะ
มีข้อข้ามช่องไหมมีไหม
อะไรนะครับ
แต่ละช่องวางเท่าเดิมไหมฮะวอลลุ่มอ่ะ
ก็จริงๆแล้วแต่ละช่องเนี่ยเราวางไว้ตัวนี้ว่าประมาณสัก6ล้านได้นะครับแต่ละช่องแล้วก็เรียกว่าการเคลื่อนไหวก็ตอบสนองกับ
อืมอืม อ่าตัวนี้โอเคนะ
ราคา หุ้นแม่ได้ดีเลยนะฮะ
อืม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 
ถ้าเกิดสนใจก็ลองเข้าไปดูตารางราคาเปรียบเทียบกับราคาหุ้นแม่ได้บนเว็บไซต์ของเรานะฮะ
คุณแม่ของเขา308ปิดนะ
วันนี้ใช่ไหมฮะวันนี้
อืม ใช่ใช่พี่ดูละ
ใช่ครับ308 ปิดนะฮะใช่
อืม เปลี่ยนแปลงไป 0.65%
ฮะ
ตัว 28C09 ก็เปลี่ยนแปลงไป 8.51%
ฮะ
ฮะก็ ก็ลงเยอะเหมือนกันนะ
ก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ให้อัตราทดนะฮะก็เหมาะกับนักลงทุนที่อยากจะ
ค่ะค่ะ ค่ะ
ได้ผลตอบแทน
ฮะ
ในอัตราที่สูงนะฮะมันก็เป็นในแนวของพวกอนุพันธ์ต่างๆนะฮะ
อืมอืมอืม เนี่ยพี่กำลังเล็งพวกน้ำมันอยู่เนี่ยลงกันเยอะเหลือเกิน
น้ำมันใช่ไหมครับ จริงๆถ้าเกิดน้ำมันเนี่ย ก็มีทั้งพุททั้งคอให้นักลงทุนเลือกนะฮะเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยตัวปตท.เองก็พูดถึงวันนี้ปตท.เองก็โดดเด่นพอสมควรนะฮะ
อืมอืมอืม ค่ะ คอ เออพี่ได้ตังค์ด้วยล่ะปตท
อะไรนะฮะ
ปตท
ปตท.
ดีดขึ้นมา
ถ้าเกิด ลองดูตัว PTT ที่วันนี้มี volume ตัวหนึ่งก็คือ
ค่ะ
PTT 28
ค่ะ
C1508A นะครับวันนี้ก็บวกไปเกือบ 7%
08นะคะ
ใช่ครับ
อันนี้หมด Active Expire สิงหาเดือนนี้เอ้ยปีนี้
สิงหาฮะ ก็ สิงหาปีหน้านะฮะปีนี้โทษทีฮะ
2015
นะฮะ
ก็ Active ไป3ตังค์นะ
ก็บวกขึ้นมา3ตังค์นะฮะ
ปิดพรุ่งนี้ขึ้นไหม
<laughs> คงต้องดูตลาดคืนนี้ว่าจะเป็นยังไงต่อครับ
ค่ะ ปิดข้างบนอยู่นะคะสำหรับตัว
ปิดข้างบนอยู่ใช่ฮะ
ปตท.โอเคค่ะนบอ่ะขอบพระคุณนะคะ
ได้ ครับขอบคุณมากครับ
ค่ะ